สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมารับดูรับชมกับพระไม่มีชื่อแต่มีราคากันนะครับ จะมีอะไรบ้างไปรับดูรับชมกันครับ พระทุกองค์สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ พระกิ่งไกลปืนเที่ยงวัดทองนพกุล เป็นพระกิ่งที่ล้อพิมพ์พระกิ่งสวนเต่าในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นพระหล่อเก่าออกในปี สองสี่หกสาม เป็นเนื้อโลหะทองผสม เป็นพระกิ่งที่สร้างพร้อมพระพุทธชินราช รุ่นนี้เชื่อว่าหลวงปู่สุขยังเป็นเจ้าพิธีครับ พระหลวงพ่อโตวัดรางจระเข้ พระรุ่นนี้หลวงพ่อกุหลาบเป็นผู้จัดสร้าง ออกในปี สองห้าศูนย์เก้า มีขนาดเล็กกว่าหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง แต่ความเหนียวและความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันครับ พระมเหสวนกุวังบัวหรือของดีจังหวัดเพชรบุรี ตามประวัติกล่าวว่าแตกกุเมื่อปี สองห้าหนึ่งศูนย์ เป็นพระกุเก่าแก่อายุพระร่วมๆหลายร้อยปี ในพระกุชุดนี้คนสมัยก่อนนำพกพาติดตัวแล้วเกิดประสบการณ์มากมายครับ ปัจจุบันหาของแท้ยากมากนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังจังหวัดนนทบุรี รูปหล่อรุ่นนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกจัดสร้างในปี สองสี่เก้าแปด ตามประวัติการจัดสร้างจัดสร้างไม่เกิน สามร้อย องค์ และเป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมเพียงเนื้อเดียว เหรียญหลวงพ่อนวมวัดธรรมศาลารุ่นแรก เป็นเหรียญเก่าแก่ เป็นเหรียญที่หาชมยากอีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดนครปฐมครับ และท่านยังเป็นอาจารย์ของผู้ที่เก่งกาจและเป็นจอมขมังเวทอย่างหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ พระชัยวัฒน์หลวงพ่อเฟื่องวัดอมรญาติรุ่นสอง จัดสร้างราวๆปี สองสี่แปดศูนย์ ถึง สองสี่แปดห้า เป็นพระเนื้อโลหะทองผสมปางสมาธิ มีขนาดที่เล็ก หลวงพ่อเฟื่องเป็นผู้จัดสร้างและปลุกเสกเองครับ พระผงสิงเกสรหลวงพ่อเกษมเขมโก เป็นพระที่ออกในปี สองห้าศูนย์สาม จัดสร้างโดยพระครูโสภณปัญญาคุณ ออกที่วัดหัวข่วง นับว่าเป็นพระเครื่องยุคแรกๆที่หลวงพ่อเกษมท่านได้อธิษฐานจิต เหรียญพระพุทธชินราชหรือเหรียญตุ้งติ้งเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ จัดสร้างในปี สองสี่เก้าสี่ เป็นเหรียญเล็กไม่มีชื่อ เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของท่านเจ้าคุณนอ รวมคณาจารย์ปลุกเสกหมู่ไว้มากมาย รูปหล่อโบราณหรือรูปหล่อเจ้าคุณเฒ่าวัดขันเงินจังหวัดชุมพร เป็นรูปหล่อรุ่นแรก จัดสร้างในปี สองห้าศูนย์สี่ เป็นพระเนื้อโลหะยุคเก่าเจ้าคุณเฒ่า ท่านเป็นพระที่โด่งดังและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในสมัยก่อน และพระเครื่องของท่านยังมีประสบการณ์ที่มากมาย เหรียญหล่อโบราณหรือเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อนิ่มวัดหนองพุงดอ เป็นพระเก่าราชบุรี จัดสร้างในปี สองสี่แปดสาม เป็นเนื้อทองแดงเถื่อน เกจิคณาจารย์ยุคเก่าผู้ที่เก่งกล้าในวิชาอาคมเป็นอย่างมากครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ถ้าผมและแอดมินนำภาพพระใครมาลงโดยไม่ได้รับขออนุญาต ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ